ไหนบอกหน่อยว่าเอาของมาบริจาคกัน
ต้องบอกว่าอะไร
เอาเอิร์ธมาบริจาค
เฮ้ย เอิร์ธมีฟังก์ชันใช้งานยังไงบ้าง
สารพัด
เดี๋ยวให้ทุกคนถ่ายภาพกันสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวตัวแทนหนุ่มๆเขาก็เอาของเล่นมาบริจาคด้วย เดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะทยอยให้ผู้โชคดีนะคะ ทยอยบริจาคของตามบัตรคิวเลยเนาะ ทุกคนเอาของมาบริจาคกันใช่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ย ต้องมีบ้างนะ วันนี้เรามาแบบรถคันใหญ่มากเลยนะคะ ใช่ แล้วก็คนที่มาบริจาคเรามีของที่ระลึกมอบให้ด้วยเนาะ อ่า ตอนนี้ก็ให้เวลาได้รวมภาพกันสักเล็กน้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวผู้โชคดีเข้าไปเจอกันด้านในแบบ Exclusive แน่นอนนะคะ
น้องฟุกอย่าเล่นของเล่นนะ ซื้อมาเล่นเอง
มันไม่มีเวลาแล้วใช่ไหมมันแบบมันรีบอะเนาะกลัวแบบรถติดใช่ไหม
ต้องเอามาบริจาคนะ
โล
ห้ามเอากลับบ้านนะ
พอถึงหน้างานที่ปล่อย
จะเด็กของเล่น กอดของเล่น
กอดของเล่นน่ารักจังเลย
ใช่ ยกสูงมากเลย ต้องได้นะแบบเนี้ย กอดของเล่น น้องฟู อวดของเล่นหน่อยเร็ว พี่โออันนี้เอามาบริจาคหรือมาเล่นเอง
อ่ะ เรียบร้อยนะคะก็เดี๋ยวให้ผู้โชคดีนะคะทยอยต่อแถวเนาะแล้วก็บริจาคของนะคะที่รถแล้วก็เดี๋ยวเข้าด้านในได้เลยนะคะ
ไปเอาของมาบริจาค เราวันหนึ่ง
ใช่ มีใครที่ได้รับบัตรคิวไปแล้วบ้างคะ อ่าเดี๋ยวเรียงตามลำดับบัตรคิวเลยนะคะ
เดี๋ยวไปเอาที่รถก่อนนะ
แต่ว่าเดี๋ยวของอะค่ะที่เตรียมมาบริจาคเดี๋ยวให้วางที่รถนะคะ ไม่ไม่ต้องมอบให้พี่เขาเนาะ อ่ะ คิวแรกเลยค่ะ หนึ่งถึงห้าก่อนเลยค่ะ อ่าได้
หนึ่งถึงห้า หนึ่งถึงห้าครับมามามา
อ่า